ได้เวลากินข้าวเที่ยงและจ้ามื้อนี้จูนสิกินนี่เนาะค่ะเนาะซุปบักถั่วแปบค่ะ จูนใส่เห็ดนางฟ้า3ดอก มันเหลือค่ะ มาจ้าเฮามากินข้าวเที่ยงนำกันจ้า สวัสดีค่ะ มาพ้อกันยามมื้อแลงเลยค่ะมื้อนี้ ตอนนี้5 โมงแลงค่ะ จูนเฮ็ดซุปบักถั่วแปบเนาะค่ะ ใส่เห็ดนางฟ้า มันเหลืออยู่3ดอกก็เฮ็ดนะคะ นี่ค่ะบักถั่วแปบฝรั่ง <laughs> อยากกินค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ จูนซุปมื้อนี้กินข้าวเหนียว อันนี้กะอันเก่าค่ะ อันอ่อมตับมันเหลือ2พวงกับอีกพวงหน่อยแตกๆค่ะ5 โมงแลงกินซ่าค่ะมื้อนี้ฝนเพิ่งสิตกวางได้ใดค่ะ ตอนแรกแดดออกกระจายเลย โอ้แป๊บนึงนะคะเนาะแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวจูนไปเอาซองอันเส้นเวียดนามก่อนค่ะ แป๊บนึงค่ะ มาค่ะ จูนลืมค่ะ จูนใส่แฟนคลับเมืองพอดีแฟนคลับเพิ่นถามค่ะว่ายี่ห้อหยังนี่ค่ะ ยี่ห้อสามต้นไผ่นี่ค่ะ ต้นไผ่สามต้นนี่ค่ะ Bamboo Tree ค่ะ นี่แหละ เส้นนี้เลยค่ะ เส้นนั้นเส้นเล็กค่ะ เส้นเล็กเวียดนามเหนียวดีค่ะ มากินกันค่ะ The time now 5 p.m. I just finished cook runny bean salad, spicy runny bean salad. It's like a dip paste, yeah, dip paste but dry paste and sticky rice. มาจ้ะ Come enjoy. <laughs> แฟนจูนสิกินสเต็กค่ะ My boyfriend gonna have beef steak, but now he in washroom. มาพี่น้อง มากินกันค่ะ แซ่บๆกับจูน Honey, honey, honey.
I'm writing about work, sorry.
I thought you don't hear what I said
No,
because you don't look at me.
sorry. I'm working
I record already, okay? I don't waiting you.
You have a problem. Ah, you're not waiting for me for lunch. Ah, you're doing video already?
Yeah, I don't wait. Yes.
Ah, okay. สวัสดีครับ
<laughs> Because your beef still there, you not cook yet.
Yeah, I have to cook already. Ah, you're eating with strawberries. That's a new version.
Because no. <laughs>
Okay, one second.
Okay, I eat first, okay? แฟนจูนมันกินคนละอย่างค่ะบ่ถ่าดอก He gonna cook his beef. แฟนจูนคันเลาจดจ่ออยู่กับสิ่งใดอยู่จั่งซี้สิบ่ได้ยิงหยังรอบข้างเลยค่ะ จูนสินั่งนี่แล้วสินั่งนี่เนาะปกติ จูนเว้านำลาวนี่ลาวบ่ตอบเด้ คันกำลังมองหยังอยู่สิบ่ตอบ แซ่บ คล้ายๆซุปบักถั่วบ้านเฮาค่ะ ซุปบักถั่วใส่เห็ดกระด้างสิแม่จ้ะคล้ายๆกันนั่นล่ะ เอาเนื้อหมู เอ้ย เอาเนื้อออกมาเรียบร้อยแล้ว คุยโทรศัพท์ก่อน มื้อแลงนางสิไปรับเด็กน้อยค่ะ โควิดสองโตมาแล้ว
I'll sit down there. I'm gonna cook.
โอเค
Okay.
อือฮึ ลาวเฮ็ดของลาวเองค่ะสเต็กบ่ให้จูนเฮ็ดให้ ฮู้ว่าจูนบ่กินเนื้อลาวก็บ่ให้จูนเฮ็ด
What are you eating?
Runner bean.
Judías verdes.
What? Oh, your hands so cold.
Okay, because I wash my hands.
Oh, okay.
Wash your hands a lot.
Yeah, me too, honey. Wash a lot. มือแห้งคือหยังจ้ะ ผิวยังแห้งอยู่ยังมาล้างมือดูคักว่าจะจับหยังตรงถึงเวลาเข้าห้องน้ำก็ต้องล้างตลอด แฟนจูนย้านย้าน สิ่งที่มองไม่เห็นค่ะ มันก็น่ากลัวอยู่หรอก แต่เราก็อย่าตื่นเกินไปเนาะ จูนก็ย้านแต่ว่าจูนฮู้ว่าเจ้าของมีความเสี่ยงบ่คันจูนบ่มีความเสี่ยงจูนก็เฮ็ดชีวิตปกติจ้ะ เมื่อเช้าแฟนจูนบอกว่า ประธานาธิบดี สเปน เพิ่นสิแจ้งขยาย มื้อให้อยู่บ้านอีกแล้ว อีก15มื้อ จอดเลยจ้ะ ไปไสบ่ได้ Chicken liver braised chicken liver แซ่บ บ่มีผักเอเชีย ร้านจีนเขาปิด คันเปิดพอสิได้ย่างไปซื้อนะจ๊ะ อยู่หัวมุม ตรงนี้นี่เอง เสียดายครับ เปิดไวน์แดง จูนจะซื้อกลับกรุงเทพ แต่ไม่ได้ออกไปข้างนอกก็เลยต้องกินไวน์ของจูนก่อน ไวน์ยี่ห้อนี้อร่อย Wow, you know a real star. I have one.
You want a little bit?
I want the same like you.
Oh, jealous now, eh?
<laughs> อิจฉา <laughs> กินอาหารอีสานกับไวน์ค่ะ เพราะไวน์ยี่ห้อนี้มันอร่อย
Same as me. Ah, you want wine inside it?
Of course. <laughs>
I thought you wanted a glass only.
No.
Maybe it's a little bit too cold, eh?
Okay, no problem. Because I gonna sit it here. You know, if I not finish, then you gonna drink.
Princess.
Thank you, honey.
Look.
ไวน์นี้อร่อยค่ะ Innoresta ขายของให้เขาอีก แต่มันอร่อย แพงอยู่ค่ะ แต่ไม่แพงเท่าที่จูนซื้อมากับแฟน ตอนที่เราออกไปเที่ยว งานนั้นเนี่ยค่ะ งานคาร์นิวัลค่ะ น่าจะแพงกว่า ไวน์ตัวนี้มันเขาขายใน ไอ้เนี่ยค่ะ ในร้านอาหาร นานๆทีพ่อกับแม่มาอย่างเงี้ยเราไปกินข้าวร้านอาหารเราถึงจะสั่ง เพราะมันแพง แพงนี่คือแพงของคนสเปนนะคะ ของคนไทยอาจจะบอกไม่แพง แต่ถ้านำเข้าประเทศไทยก็แพงค่ะ ขวดเนี้ย ใบพาสเล่ ข้าวเหนียวจุนใกล้สิหมดแล้วจ้ะ สถานการณ์ย่ำแย่ <laughs> ขอโทษด้วยจ้ะบางเทื่อจุนเว้าภาษาผสม แซ่บพี่น้อง สตรอเบอรี่ มันบ่หวานปานใด มันออกส้ม ก็เลยเอามากินกับ มันออกส้ม ออกส้ม <laughs> Sour. อันนี้ เผ็ด หัวไชเท้าหน่อยกิมจิ ไม่ยังดูแต่พอ <laughs> ข้าวเหนียวพอแล้วจ้ะ ข้าวเหนียวกินเยอะแล้ว แน่นแล้วค่ะ
Hi Bailey. Okay, first of all, it's thanks very much. I hope everything goes well tomorrow with the outfit. I hope there's nothing concerning. I hope everything goes well. Okay,
บ่เว้าหยังจักคำ
you take care, stay safe. Safe.
นี่จ้ะ แฟนจุนซื้อมา
Regarding the I know that
ตั้ง6หน่วย บอกซื้อบักพริกเขียวหน่อย บักพริกเขียวประมาณนี้ค่ะ
I always
น่าเข้าใจว่าเป็นบักพริกอันนี้
this thing, I just don't remember if
มันหวานค่ะ เอาไปหั่นหั่นหั่นแล้วชุบแป้งทอดเนาะค่ะเนาะ
Try to make sure that we have all the product available just in case we go to the ocean side. Sometimes it may happen that we are experiencing some lack of some items, and as a result,
ว่ามันลืมเนื้องัวเจ้าของบ่นี่
shipped first. I would say not
โทรศัพท์
Bruno is not
จูนอยากกินก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วไหมจ๊ะ เมืองเจ้าของกินก๋วยเตี๋ยว อยากซดน้ำก๋วยเตี๋ยวอีกแล้ว เดี๋ยวเฮ็ดกินอีกมื้อหน้าจ้ะ
Inside Melbourne, could happen otherwise we can do it. And anyway, we'll focus on what we have on our hands now. We will order thanks for that until maybe Friday, until we order, but thanks for that. Thanks for
ก้านใบพาสเลย์
And I hope that we can really work on
มันหวานค่ะ พาสเลย์ใบที่จูนซื้อมากินมันหวาน
And then we'll see.
ยำไปเรื่อยๆมันสิหวาน
Thinking, maybe taking or maybe I have
ผักชีลาว เหลือนิดเดียว
That we can start to work on something
กระดาษทิชชู่ เปรี้ยว
Frustrated and just not feeling good work because of
กินได้ส่ำนี้แหละค่ะ แล้วจูนสิกินอีก
Taking care of
พอจูนปิดคลิปบ่จ้ะ จูนก็นั่งเฮ็ดคลิปจูนเนาะค่ะเนาะ กับข้าวก็บ่ได้เก็บดอก วางไว้นี่ จูนก็กินต่อเรื่อยๆ <laughs> โอเคเนาะค่ะ นี่ ให้เบิ่งอีกรอบค่ะ แฟนคลับค่ะ จูนสิขอลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเฮาพ้อกันคลิปหน้าค่ะ เบิ่งเด้อค่ะว่ามื้ออื่นจูนได้อัดบ่ เพราะว่าลิงน้อยอยู่นำ <laughs> เดี๋ยวเฮาพ้อกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบายค่ะ ไปละค่ะ